พบกับหนีเวิน
我答。
รายการถามมาเราตอบอาจารย์บีและอาจารย์สู้คณะศิลปศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
สวัสดีค่ะ
大家好，
พบกับพวกเราในรายการ 你问我答ถามมาเราตอบนะคะ
你问我答。
อาจารย์โซรู้ไหม PAT 7.4 กำลังจะเปลี่ยนเป็น A-Level 87 แล้ว
ใจเย็นๆอาจารย์ปี อะไร74อะไร87นะครับ
วายนี่ไม่เคยสอบนี่นาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สอบอะไร
เพราะว่าเด็กๆก็ยังไม่ได้สอบเหมือนกันจ้า ก็คืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะต้องใช้ภาษาจีนสอบเข้ามหาวิทยาลัยเราจะต้องสอบPAT
อืม อ่า
7.4 นะคะแต่ตอนเนี้ยจะเปลี่ยนไปเป็น
เพเจ็ดจุดสี่
A-Level 87 แล้ว ซึ่งก็จะเริ่มใช้เดือนมีนาปี 66 นี้แหละ
อ๋อเข้าใจแล้วแล้วว่าแต่ A level 87คืออะไรครับแล้วทำไมต้องเป็น87ไม่ใช่67ครับ
<laughs> ก็คือว่า A level เนี่ยค่ะย่อมาจาก
อืม
Apply Knowledge Level นะคะซึ่งตัวเลข
อ่า
8 ก็คือหมวดภาษา
อืม อ่า
เลข 7 ก็คือภาษาจีนนะคะดังนั้นถ้าสมมุติเราอยากจะสอบภาษาอังกฤษ
อืม
เราก็ไปสอบ A level 82 ถ้าไปสอบภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
เราก็สอบ A level 85
อ๋อเข้าใจแล้วแล้วเพ7.4
ค่ะ อือฮึ
และ A level 87ต่างกันยังไงครับ
อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการทำข้อสอบนะคะ
อืม
ตัว PAT 7.4 เนี่ยเมื่อก่อนนะคะ ก็จะใช้เวลาในการทำข้อสอบอยู่ที่ 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
แต่ตอนเนี้ย A level 87 นะคะ จะใช้เวลาในการทำข้อสอบอยู่ที่ 90 นาทีจ้ะ
90นาที90นาทีก็คือชั่วโมงครึ่ง
อืม
โอ้เวลาลดลงเยอะครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
ใช
แล้วแต่เด็กทำ
่
ไม่ทันได้เลย
อ๋อก็คือว่าจำนวนชั่วโมงลดลงนะคะจำนวนข้อสอบก็ลดลงด้วย
อืม
PAT 7.4 จะมีข้อสอบจำนวน 100 ข้อนะคะส่วน
อืม 100
A level 87 เนี่ยจะมีแค่ 50 ข้อค่ะ
อ๋ออย่างนี้คะแนนแต่ก็ต้องลดลงสิครับ
ใช่ใช่ค่ะ PAT 7.4 นะคะ คะแนนเต็มจะอยู่ที่ 300 คะแนน
300 อืม
ซึ่งเฉลี่ยข้อละ 3 คะแนนนะคะ
อืม
ส่วนA level 87 นะคะ จะคะแนนเต็ม 100 คะแนนเฉลี่ยข้อละ 2 คะแนน
อ๋อเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช
แล้วเนื้อหาข้อสอบล่ะเหมือนกันไหมหรือเปล่าครับ
่ แป๊บนะคะ ขอดูนิดนึง ขอเช็คนิดนึง ก็ข้อสอบนะคะจะเป็นแบบปรนัย 4 ตัวเลือกนะคะ เหมือนเดิมใช่
สี่ตัวเลือกอืม
แต่ว่าตัวข้อสอบ A level 87 เนี่ยจะเป็นข้อสอบที่วัดความสามารถ 3 ด้าน
สามด้านอ่า
ใช่ อันด้านแรกเลยก็คือเรื่องของคำศัพท์และสำนวนภาษาจีนในชีวิตประจำวันตรงนี้มี 25 ข้อนะคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการอ่านสังคมและวัฒนธรรมตรงนี้ 15 ข้อ
อืม
แล้วก็ด้านไวยากรณ์อีก 10 ข้อ รวมทั้งหมดก็ 50 ข้อค่ะ
50ข้ออ๋อ เข้าใจละ
อืม
เออปีหน้าจะสอบแล้วเด็กๆควรเตรียมตัวยังไงดีครับ
ข้อมูลจาก MyTCAS เนาะบอกว่าตรงเนี้ยจะเป็นข้อสอบที่เน้นในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะแล้วก็การนำไปใช้มากกว่า
อืมวิเคราะห์
จะไม่เน้นข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความจำเช่นว่าความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประเทศจีนลำดับขีด
อืม
หรือว่าชื่อเรียกของเส้นขีดต่างๆแบบเนี้ยค่ะนั่นน่ะสิเราจะเตรียมสอบยังไงคะจันซู
อืม อืมอืมอืม อ้าว อ้าว我问我答สรุปว่าซูถามเองตอบเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเค ข้อสอบการอ่านเพราะว่าค่อนข้างใช้เวลาเพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจและวิเคราะห์ด้วยดังนั้นเราควรเผื่อเวลาในการทำพักนี้ด้วยนะครับ
อืม อือหือ แล้วในส่วนของคำศัพท์อะคะ
ในส่วนคำศัพท์และไวยากรณ์ที่มีความหมายและการใช้ใกล้เคียงกันเราต้องเน้นเป็นพิเศษด้วยนะครับเช่น
อือหือ
จิ้วกับเหย่ต่างกันยังไงยิ้วกับไส้ต่างกันยังไงกังไถต่างกันยังไงแบบนี้นะครับ
อือฮึ ใช่ก็คือว่าเราจะต้องแบ่งเวลาในการทำข้อสอบแต่ละ part เราก็จะต้องแม่นในเรื่องของคำศัพท์ด้วย
ใช่เลยครับ
อือฮึ
เอออ้าวแล้วข้อสอบเป็นตัวย่อหรือตัวเต็มครับ
มีทั้งสองแบบค่ะส่วนตัวย่อเนี่ยจะอยู่ฉบับส่วนหน้านะคะส่วนตัวเต็มจะอยู่ในส่วนหลังเราก็เลือกทำฉบับใดฉบับหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืม อ่า อืม อ่าโอเคฟังแล้วอยากเห็นแนวข้อสอบเลยครับ
<laughs> ไว้ EP หน้าดีไหมคะรอก่อนนะคะรอหน่อยนะคะ
เออโอเครอก็รอทุกคนอย่าลืมท่องคำศัพท์ไว้ก่อนนะครับ EP หน้าเราจะมาบอกเทคนิคในการทำข้อสอบและตาช้อยนะครับ
แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ 你问我答ถามมาเราตอบได้ทุกวันจันทร์สัปดาห์ที่1ของเดือน
你问我答และรายการ 不问也答ไม่ถามอยากตอบได้ทุกวันจันทร์ที่3ของเดือนนะครับ
不问也答แล้วพบกันใหม่ค่ะ
下期见拜拜。
บ๊ายบา ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากคณะเรานะครับ